เข่าบวมน้ำเกิดจากโครงสร้างของข้อเข่ามีความผิดปกติ จากข้อเข่าเสื่อม อุบัติเหตุ หรือข้ออักเสบ เช่น โรคเกาต์ รูมาตอยด์ ทำให้เยื่อหุ้มข้อสร้างน้ำออกมามากเกินไป จนทำให้ข้อเข่าบวมน้ำในที่สุด เข่าบวมน้ำมักเกิดอาการปวดข้อเข่า มีเสียงในข้อเข่า ข้อเข่าเคลื่อนไหวลำบาก หรือข้อเข่ามีการอักเสบร่วมด้วย ผู้ป่วยหลายคนมักจะแก้ปัญหาโดยเจาะเอาน้ำออก นั่นเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุครับ เพราะจะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกในระยะเวลาอันสั้น และปริมาณของน้ำในข้อเข่าอาจมีมากขึ้นกว่าเดิมอีก ในทางการแพทย์จีน เข่าบวมน้ำจำเป็นต้องรักษาที่ต้นเหตุ โดยการบำรุงข้อเข่าให้แข็งแรง ช่วยให้โครงสร้างของข้อเข่ากลับมาเป็นปกติ โดยเน้นใช้หลักการ 1. บำรุงไตเพื่อบำรุงข้อและกระดูกให้แข็งแรง ชะลอความเสื่อมของกระดูก 2. บำรุงตับ เพื่อดูแลเส้นเอ็นให้มีความยืดหยุ่นและแข็งแรง 3. กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ และ 4. ขับน้ำส่วนเกินให้หมดไปโดยการบำรุงม้าม เพื่อกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมของน้ำ จึงเป็นการรักษาที่ต้นเหตุและลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยารักษาเข่าบวมน้ำ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,800 ปี โดยคัดเลือกยาสมุนไพรจีนคุณภาพ และใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยในการสกัดสมุนไพร เพื่อควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำ และคงที่ รักษาเข่าบวมน้ำ เอินเวย์เชี่ยวชาญครับ ทีมแพทย์จีนและเภสัชกรเอินเวย์ยินดีให้คำแนะนำครับ 02-751-4399